หมกเขียดเด้อค่ะมื้อนี้
ได้เขียด
จ้า
เอาตามที่ท่านมัก มาอย่างไวเลย
เอาแห้งไร
ได้อย่าง
แม่ค้ากะไรไอ้ลูกค้า
บรรยากาศภายในหมู่บ้าน อ่ะเก็บใบมะกรูดกันครับผม ใบมะกรูดก็นี่แหละตามเพื่อนบ้านเนี่ยครับผม ของเจ้าของบ่มีก็เพื่อนบ้านมีก็หยิบยืมกันไป โอ้งามครับต้นมะกรูดหน้าฝน อ่ะพอแล้วครับผมลงมือนี่ หมกเขียดแม่นบ่คุณแม่
หมกเขียดจ้าพุ่นน่ะเครื่องกะละมังมื้อนี้สิกินให้มันแซ่บ
อ่ะ เครื่องขาดหยังเนี่ยคุณแม่ขาดแต่ใบมะกรูดเนาะ
ๆจ้ะขาดใบมะกรูด
เดี๋ยวไปเก็บใบมะกรูดกันครับผมใบมะกรูดเรียบร้อย
จ้ะ
เอา เครื่องก็ได้แล้ว เอามา หมกแหมๆนะคุณแม่นะ หมกแหมๆบ่ หมกคือสมัยตะกี้อยู่ทงไฮ่ทงนา
โอ้หอมหอม ใบมะกรูดเก็บไม่ไหมก็จะเป็นหอมค่ะ
โอ้ยมีแต่ของอยู่กับบ้านแซ่บๆนัวๆหอมๆ
<laughs>
มันหอมตัว เอา นึกว่าสิหมกเป็นตัว
อ๋อ
หมกฟักเอา
หมกฟักนี่ผักอีตูไทยก็ได้มาแล้ว
เอาจัดไป
ตูไทยบ้านบ้าน เออ โอ
นี่แหละเครื่องที่เรา
้ยนี่แหละแนวผ้าแซ่บผ้าหอม
ตำไว้เรียบร้อยตะไคร้ใบมะกรูดพริกสดใส่เข้าไปเลย
จ้า เออ ต้อง
น่าเพิ่มความนัว
จ้า
จัดไปที่ขาดบ่ได้
น้ำปลาแดกค่ะน้ำปลาร้า
น้ำปลาแดกเนาะ เอาเสร็จแล้วก็ขยำด้วยกันเลย
จ้า ให้มันเข้าน้ำเข้าเนื้อ นี่ โอ้
อ้าวใส่ใบตองเลยมื้อนี้หมกแซ่บ
หมกเข็ม
ๆยุคใหม่ ใส่ใบตองแล้ว บ่ต้องใส่ตอก
คีบเลยจ้ะ
บ่ต้องปัก คือสมัยตะกี้ ใส่ไม้จิ้มแขวคัดเอาเดี๋ยวนี้หนีบโลด
เรียบร้อย
ลงไปเรียบร้อยเอ้า รอกินอย่างเดียวท่านผู้ชมเอ้ยมีหยังกินเพิ่มอีกค่อยว่ากัน เป็นจังได
อุ้ยหอมเพื่อนไฟ สุกแล้วสุกแล้ว
เอามือ มันแหมบ่ล่ะแม่
แหม
เอามันแหมเด้อ
จ้า
อีกอย่างหนึ่ง ย่างใส่ย่างใส่โอ้โห นี่ อ่ะมีสองอย่างในมือนี่ ใส่ย่าง เด็ดๆเลย สวัสดีครับผมนะครับ
สวัสดีจ้า
ครับเจอกันอีกแล้วครับผม
แม่น
มา
คู่กันกับมียายนุ่งกับนายฮ้อยนี่แหละมา
มื้อนี้
หมกเขียด
แล้วก็ใส่ย่าง
ผักมุน
ใส่ย่างกับบ่ได้เฮ็ดวิธีทำให้เบิ่ง
จ้ะ เวลามันหน่อย
แต่อยู่ใน YouTube มันมีหลายอยู่ดอก
จ้ะจ้ะจ้ะ
ของเฮาก็มี
ชิมก่อน
โอเคบ่
โอเคจ้ะ มาเด้อจ้ะเด้อพี่น้อง
มากินนำกัน
ทางไกลทางไกลมากินหมกเขียดมื้อนี้
บ่ได้กินหมกเขียดโดนแล้ว หมกสูตรยายนงเด้อนี่สูตรไผสูตรมัน
จ้า นี่แหละ ของแซ่บ ฟักมุนๆ ตำเครื่องใส่ คลุกให้มันเข้ากันดีๆ ให้มันนัวๆ อื้อหือ คันผู้ใดกินเป็นยายนงกินเผื่อได้อมื้อนี้เด้อแซ่บหลาย <laughs> โอ้แซ่บพ่อเอ้ย ใส่จังหน่อย โอ้ย มันโดนกินเมื่อไหร่แซ่บคักแท้ หมกเขียด
ปกติหมกเขียดนี่มาหรือวะ ปกติหมกเขียดนี่ก็หมกเป็นตัวนี่ยายนงฟักกับมันสูตรใหม่กัน
ฟักให้มันเข้ากับผักอีตู่
เอาเถอะ
ผักอีตู่ไทยมันเข้าน้ำเข้าเนื้อ แจ่วปลาแดก
ใส่ก็รู้สึกว่าจะเหนียวอยู่
ใส่กลางมัน มันใส่อ่อน
มันใส่ตัน
ใส่ตัวนี้ย่างแล้วมันสิอำลำไปในตัว แม่น หมกเขียดแซ่บคักเลย ต้มบักบวบอ่อมก็มี ปลูกก็พอได้กิน เก็บคู่มื้อคู่มื้อ มีพามากินอยู่บรรยากาศอยู่หลังบ้าน คล้องใส่ไก่ปล่อยปลาตัวน้อยๆบ่ใหญ่ละเด้ <laughs> ไก่สิพ่อต้มละเด้ <laughs> โอ้
สมัยตะกี้มันจะมี เขียดขาค่ำ
บ่มีเลยเด้อพ่อคุมื้อนี้
ไม่หรอก
มันสิสูญพันธุ์แล้วบ่
มีเยอะ หม่องที่เขาท่านจะใส่สารเคมี ในที่เขาหวงแหนไว้ ถ้าเอามาปล่อยลองเบิ่งก็มันก็อยู่อยู่เด้อก็เห็นมันอยู่เด้อ
หลายปีอยู่เลยเนาะ
เขียดแกะ ไปบ้านสวน
ยอดบวบ ยอดบวบ
ว้า รสชาติได้เลย ไอ้ หมกเขียด เฮ็ดพริกสดเนาะแซ่บอยู่
จ้ะ ผมก็เห็นมีมื้อนี้ล่ะ
ใส่แต่ไข่หลาย
เฮ็ดเผ็ดๆจักหน่อยนี่โอ้
ๆหมกแห้ง
แม่น
หน้านี้พอได้กินอยู่ครับหน้าฝนหน้านี่ ทางบ้านเฮาก็ได้กินอยู่
กบเขียดอึ่งก็ได้กินเนาะ
ทางกรุงเทพกรุงไทยก็ได้กินคือกัน
คันบ้านเฮามีมันก็ฮอดกรุงเทพปั๊บแล้วล่ะ
นั่นอยู่
เพราะแม่ค้าบ้านเฮา ก็ลงขายกรุงเทพ มันก็ขายดี
แต่ส่วนมากเขาจะว่ามันเป็นของมาจากทางสปป.ลาวทาง เขมรไปเลย ของบ้านเฮามัน เกือบสิ
มันต้องไปเอาส่วนมา
ซ่อนตักหยัง
ว่าสิพับเองขึ้นมา
อืมเออ
จิ้มไง
เลย
จิ้มง่ายเด้ เป็นบรรยากาศคักมื้อนี้ โดนแล้วบ่ได้มานั่งกินข้าวหลังบ้านฝนตก
ฝนเร่งครับช่วงนี้
ไปปั่นสวนก็ว่าสิไต่เขียดก็บ่ได้ไต่จักมื้อ
ยุ่งหลายพี่น้อง
<laughs>
ยุ่งหลายหลาย
หลานชายก็ว่าอยากกินหมกเขียดหมกเขียด ไต่บ่ได้ยุงหลาย
โอ้ยอันใส่แบบนี้แนะนำเด้อ บ่เป็นตามาอั่น
กับแกล้มได้อยู่ <laughs> กับข้าวมันกินยาก
บ่เป็นตามาย่าง เหนียว
ใส่อ่อนจั่งค่อยง่าย ใส่อ่อนย่างกินได้เลย
บ่เห็นอ้วนรั่วอยู่ก็เลยซื้อมา
อุดหนุนเพิ่น เพิ่นไปซื้อลาบซื้อก้อยนำยายนงนะพอดีเพิ่นขายไส้ย่างยายนงก็เลยได้ อุดหนุนเพิ่น
เหมาะสำหรับคนที่แขวดีจักหน่อย
<laughs> แต่มันก็หอมอยู่ จิ้มกับ แจ่วนี่นะ แต่ว่าก็สู้หมกเขียดบ่ได้มื้อนี้หมกเขียดแซ่บเป็นพิเศษ <laughs> คือมันได้กินใหม่บุ
โดนๆกินเทื่อหนึ่ง
อ้าว <coughs> ก็ <laughs>
ส่วนมากก็ไปเบิ่งที่ตลาดบ้านเราล่ะ นำมาขาย
เป็นหยัง
ช่วงนี้ไผมีของป่ามาขาย ก็สิขายดี
อาหารบ้านเราคือมีแต่ยามแลงหึ ตลาดแลงเพราะว่าคนบ้านเราเลิกงานแล้วเนาะย่างตลาดเนาะ
แม่น
<laughs> ยามเช้าสิบ่มีขาย เขาเอิ้นตลาดแลงตลาดลาว <laughs> แต่ยายนงก็ได้ย่างยามแลงเนาะ
มี ส่วนมากคนก็ไปตลาดไปตลาดยามมื้อแลงตลาดเช้าก็
จ้า
กินหยังก็ได้นะ
เลิกงานเลิกหยังแล้วนะ
แล้วก็ ข้าวกล่องข้าวแกงไปก็แล้วหมูปิ้งไปก็แล้ว แต่ยามมื้อแลงก็มีเวลาย่างอยู่นะ กินของหนักๆจักหน่อย สวนเสฮากันไป
<laughs>
มีเวลาก็เฮ็ดสู่ครอบครัวกินจั่งซี้ล่ะครับ
แต่ยายนุ่งก็ มีเวลากินแซ่บก็ เก็บร้านแล้วเนาะพ่อเนาะ
แม่น
กำลังฮ้อย แล้วก็เลยเฮ็ดคลิปให้พี่ให้น้องเบิ่งพร้อม
มีเวลาเป็นของตัวเองอะตอนหลังจากที่
จ้ะ
เรา เลิกขายของแล้ว
แซ่บอีพ่อเอ้ย
เดี๋ยว โดนหลายเดี๋ยวเพิ่นสิว่า
อืม
หมกเขียดของเราก็
แซ่บแต่พวกเจ้าสองคนนั่นบ่ติ
ก็สิพอส่ำนี้ล่ะ แซ่บอยู่
แซ่บ
โดนๆกินทีหนึ่งแซ่บ หาอยู่หากินตามวิถีบ้านเราแหละครับ
อืม
ก็
คันไผเฮ็ดบ่เป็นก็อย่าเบิ่งวิธีทำวิธีเฮ็ดก็ได้จ้ะ
เราสิหมกเป็นโตก็ได้หรือสิหมกแบบ
จ้ะ
คือยายนงหมกนี่ก็ได้คือเอามาสับแล้วก็
คันหมกเป็นตัวเอาน้อยตัวน้อยกว่านี้แล้วใส่บักพริกสดโอ๊ย
บัดนี้คันสับนี่จั่งซี้เราไปผัดก็ได้เดะ
จ้ะ
เราเฮ็ดได้หลายแง่หลายมุมเนาะเอาไปผัดเผ็ดไปหยังก็ได้ เอาล่ะครับสำหรับหมกเขียดมื้อนี้กับไก่ย่างก็
ได้คำเดียว
ไว้ส่ำนี้กินพอได้ทักทายกันพอได้รู้จักมักจี่กันเนาะ
จ้ะ
พอได้คุ้นเคยกันสำหรับคนที่เข้ามาใหม่ก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เด้อครับผมสำหรับคลิปนี้ อยู่ดีมีแรงกันทุกท่านขอให้ โชคดีมีแรงกันทุกคนสวัสดีครับ
สวัสดีจ้า